คณิตเพิ่มเติมม.4 เรื่องเซต แบบฝึกหัด 1.1 ก ข้อที่ 3 จงบอกจำนวนสมาชิกของเซตต่อไปนี้ ก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ข้อแรก เซตของ A มีสมาชิกเป็น 1234 เห็นชัดเจนว่ามีจำนวนสมาชิกอยู่แค่ 1 ตัวเท่านั้น ที่มองว่า 1 ตัวเพราะว่าแต่ละสมาชิกอะค่ะ มันจะต้องถูกคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา ซึ่งอันนี้ไม่ได้มีเครื่องหมายคอมมาคั่นอยู่เลย เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกมีอยู่แค่ 1 ตัวค่ะ เซตของ B ก็จะมีจำนวนสมาชิกเป็น 0 1 2 3 แล้วก็ 4 ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน เซตของ C ก็จะมีจำนวนสมาชิกคือ A B C D E F G H และ T S K ซึ่งก็จะมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 7 ตัว และเซตของ D ก็คือเซตที่มีสมาชิกเป็น x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่าง 10 และ 20 จำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่าง 10 ก็คือ 11 ไปเรื่อยๆ จนถึง 19 เพราะว่าอยู่ระหว่างจะต้องไม่รวม 10 และ 20 ซึ่งในที่นี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 9 ตัวด้วยกัน เซตของ E มีสมาชิกเป็น x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกและน้อยกว่า 0 จำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่า 0 มันไม่มีเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าถ้าน้อยกว่า 0 เนี่ยเป็นส่วนเต็มลบ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นเซตว่างจำนวนสมาชิกจะเท่ากับ 0 ตัวค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ